สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มีวงจร hi to Low มาฝากกันนะครับ สำหรับนักไดทั้งหลายที่แบบต้องการอยากเรียนรู้เองอยากทำเองนะครับ ลงทุนไม่ถึง 20 บาทนะครับ แต่กลับได้เสียงที่แบบใสบริสุทธิ์นะครับ ใสเหมือนน้ำค้างเดือน6เลยครับ หรือว่าเหมือน สาวๆไว้อ้อๆนะครับ เหมือนสาวๆไว้15หยกๆ16หย่อนๆนะครับ ลงทุนน้อยแต่ว่ากลับได้เสียงดีลองไปดูลองไปทำกันดูนะครับ ลงทุนไม่ถึง 20 บาทนะครับ เพราะว่าผมลองและผมทำมาแล้วนะครับ เสียงดีครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเค นี่ก็คือวงจรมันนะครับ ลองทำดู อันนี้ตัวอย่างที่ผมทำเสร็จนะครับ ผมลองทำหลายคันแล้ว ลงทุนไม่ถึง 20 บาทนะครับ แต่ว่าเสียงดีครับรับกันว่าเสียงดีเลยตัวนี้ ลองดูนะครับสำหรับนักไดทั้งหลายที่อยากทำเองนะครับ ลองดูครับ ขอบคุณมากครับ